บรรดาเจ้าของสวนลำไยในอำเภอเมืองน่านและอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านต่างพากันขนลำไยเข้าคิวขายยังไซโลในพื้นที่ตำบลกองควายอำเภอเมืองน่านทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีรถบรรทุกขายลำไยต่อคิวยาวเหยียดขณะที่ในพื้นที่อำเภอเมืองและเวียงสามีเพียงไซโลเปิดรับซื้อเพียงที่เดียวเท่านั้นจากการสอบถามเกษตรกรชาวสวนลำไยบอกว่าจำเป็นต้องขายเพราะเก็บมาแล้วหากไม่ขายก็จะเน่าเสียหมดเพราะปกติส่วนใหญ่โรงคัดลำไยสดจะเปิดรับซื้อตลอดทุกวันแต่เมื่อมาถึงที่กลับปิดทำการทุกแห่งโดยไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะปิดทำการซึ่งราคาลำไยที่ไซโลรับซื้อต่อกิโลกรัมเกรด เอ เอ ราคา สิบสอง บาทเกรด A ราคา สี่ บาทและเกรด B ราคา สอง บาทขณะที่เจ้าของสวนลำไยอีกรายได้ฝากไปถึงผู้มีอำนาจในภาครัฐให้ช่วยพยุงราคาลำไยเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนอยู่ได้และราคาไม่ตกต่ำไปมากกว่านี้เพราะไม่คุ้มกับที่ลงทุนลงแรงไป ด้านผู้ประกอบการไซโลห้องเย็นบุญช่วยจังหวัดน่านชี้แจงว่าต้องรับซื้อในราคาถูกเนื่องจากต้องเป็นไปตามกลไกตลาดและอีกปัญหาหนึ่งคือขึ้นอยู่กับเตาอบที่ไม่สามารถรองรับได้ทั้งหมดซึ่งเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวนั้นได้มีข้อสรุปการแก้ไขปัญหาลำไยตกต่ำโดยมีการประชุมที่ศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่มาตรการแก้ไขปัญหาราคาลำไยตกต่ำในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคเหนือซึ่งมีข้อสรุปในที่ประชุมยอมรับราคาลำไยในสูตรต่างๆคือให้ราคาณหน้าโรงงานเกรด เอ เอ เท่ากับ สิบเจ็ด บาท เกรด A เท่ากับ เจ็ด บาท เกรด B เท่ากับ สี่ บาท ราคาณจุดร่อนเกรด เอ เอ เท่ากับ สิบหก บาท เกรด A เท่ากับ หก บาท และเกรด B เท่ากับ สาม บาท ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ประกาศใช้ราคาแนะนำตามมาตรา ยี่สิบเก้า ซึ่งหากมีการปิดลงหรือหยุดซื้อโดยไม่มีเหตุผลจะดำเนินการตรวจเชิงลึกซึ่งมาตรการดังกล่าวได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทีมข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน